เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนรำเพ็ญหม่นหมาง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมวอนใจ สุดเหงา ชวนมันหนาวสั่น ยังคิดถึงคืนยามแสงชื่นไม่หาย อยากจะหา รักได้แทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป หรือลางลับตา มองดวงดาวริบรี ดังใจฉันยามในอับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ บทเพลงนี้เป็นบทเพลงของดอนโสระเบียบ ปัจจุบันนี้ท่านร้องไม่ได้แล้วเนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตกเป็นอัมพาตอยู่ ทุกครั้งที่ผมร้องเพลงนี้ผมจะนึกถึงเขาทุกครั้งเป็น อยู่ในไอดอลของผมเลยนะครับ สุดเหงา ชวนมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสงชื่นไม่หาย อยากจะหา รักได้แทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป หรือลางลับตา มองดวงดาวริบรี ดังใจฉันยามในอับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา ชุบชีวิตมา ขอบคุณทุกท่าน มีโอกาสคงจะมีโอกาสพบกันใหม่ ขอบคุณกรมพลศึกษาท่านอาจารย์ถาพรที่ให้เกียรติทีมงานผม และก็ ท่านอาจารย์ไพศาลและก็อาจารย์ชัชวาลอาจารย์สุรีมาให้ความสุขของท่าน ถึงเวลาน้อยๆแต่ผมก็ มอบให้เต็มกำลังสุดความสามารถขอให้ท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ ใน กิจกรรมนันทนาการกลุ่มสัมพันธ์กิจกรรมนันทนาการระหว่างองค์กรนะครับก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการ สำนักนันทนาการนะครับท่านดร.กิติพงศ์โพธิมูลได้พูดไปแล้วนะครับได้สรุปไปแล้วเพราะฉะนั้นผมก็คงไม่ ขออนุญาตสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก่อนที่ เราจะ กลับไปพักผ่อนกันในคืนนี้นะครับผมขอนัดหมาย